แบบอุ๊ยเห็นแล้วแบบอุ๊ย
ร้อนฉาบร้อนระอุเลยโซเชียล
น่าจับตามองมากๆนะฮะก็คือเรื่องราวความรักของน้ำหวานซาซ่านี่แหละกับคุณกวาง AB Normal นะฮะต้องบอกว่าตอนแรกอย่างที่บอกไป เหมือนจะจบลงได้ด้วยดีเพราะว่าอยู่ๆคุณน้ำหวานก็ออกมาโพสต์ว่าเนี่ยตัดสินใจลดสถานะความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนนะฮะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะฮะมันไม่จบเพราะว่ามันก็มีข่าวเมาส์ออกมาอีกบอกว่าเนี่ยคู่รักดาราเลิกฟ้าผ่าปมฝ่ายชายเลือกของใหม่ติดใจนักศึกษานะฮะ ซึ่งคุณกวางเองก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะเขาบอกว่าไม่มีหรอกนะเรื่องมือที่3เรื่องนักศึกษาอะไรอ่ะเพราะว่าไม่มีเรื่องของการนอกใจกันเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยจากความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวานนะฮะก็จะเหมือนว่าเนี่ยมีปัญหากับทางความสัมพันธ์ในครอบครัวของทางฝ่ายหญิงก็เกินที่จะรับไหวแล้วก็เลยถึงจุดแตกหักแล้วก็จะไม่ทนอีกแล้วนะฮะต้องบอกว่าหลังจากที่คุณกวางโพสต์ไปเนี่ย
หลายคนก็พุ่งไปประเด็นเป็นเรื่องของอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไร
ลูกเขยกับแม่ยายแม่ยายไหมแม่ยายเรื่องของลูกเขยกับแม่ยาย
แม่ยาย ก็เลยมองไปเรื่องนั้นไปใช่ไหมฮะแล้วก็กลายเป็นจุดประเด็นเกิดสงครามน้ำลายสนั่นโซเชียลนะฮะหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ใน IG ของกวางนะฮะบอกว่าเนี่ย ก็ไม่เห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยน้ำหวานออกมาพูดเรื่องนักศึกษาบ้าบออะไรเนี่ยเลยนะฮะพูดเองก็ที่โพสต์นี่แหละนะฮะ
ทุกคนถึงได้รู้ข่าว
ทุกคนถึงได้รู้ข่าว ก็ที่คุณพูดเนี่ยแหละก็เหมือนแบบว่าเนี่ยก็ไม่เห็นจะมีคุณน้ำหวานได้ออกมาพูดเลยว่านอกใจไปมีนักศึกษาก็จะมีแต่ตัวเองนั่นแหละที่โพสต์คนอื่นก็เลยรู้
ที่ออกมาพูดโพสต์ผ่านโซเชียลคนก็เลยรู้จากคุณนี่แหละซึ่งกวางเองก็ได้ไปคอมเมนต์ตอบกลับว่าไลน์ส่วนตัวมาต่อว่าผมครับก็คือบอกให้ไลน์ส่วนตัวมาเลยเหมือนพี่กวางจะรู้ว่าคนนี้นะ
คือไม่คือคุณเขาจะบอกว่าอ๋อหวานอะไม่ได้ไปโพสต์ไม่ได้ไปพูดที่ไหนแต่เขาอะไลน์ส่วนตัวมาว่าตัวเองว่าแบบเนี่ยมันมีว่าจับได้ว่าไปเอานักไปคบนักศึกษา
เหตุ สาเหตุที่โพสต์อย่างนี้เพราะว่าเขามีไลน์มาทักมาอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ ใช่
ขณะที่คุณแม่ของน้ำหวานซาซ่าเองก็ได้ออกมาแชร์ข้อความนะครับเรียกว่าเดือดเหมือนกันผ่านทาง Facebook เลยนะฮะก็บอกว่ามารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีการให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกันสมองไม่มีไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีนะคะ
ตัวอย่างโพสต์แรก อันนี้เป็นโพสต์แรกที่คุณแม่โพสต์นะฮะหลังจากนั้นคุณแม่ก็โพสต์อีกรัวๆเองนะฮะอย่างข้อความนี้
ใช่ รัวๆเลยบอกว่า ไม่ว่าใครใจร้ายใส่คุณอโหสิกรรมให้เขาไปสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองเวรกรรมทำงานไวนะ
คุณแม่เขาอาจจะอยากโพสต์คติข้อคิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ยังไม่จบ ข้อคิด ไปได้มาคำคมไปได้มา
อ่ะไม่จบนะฮะคุณแม่ก็โพสต์ต่ออีกบอกว่าเนี่ยที่หมามันเห่าอ่ะก็เพราะว่ามันเป็นหมาแต่คนอ่ะเห่าเหมือนหมาไม่รู้เป็นหาอะไร <laughs> โอเคนะฮะคุณแม่ก็ยังโพสต์อีกนะฮะ
แล้วยังมีอีก แล้วทำไมกูต้องมีมารยาทกับคนที่ไม่มีมารยาทใส่กูก่อนด้วยอ่ะมึงเป็นใครมาจากไหนเหรอ แล้วก็อีกหลายๆโพสต์เลยคุณผู้ชม
อันนี้เป็นคำคมด้วยใช่ไหมฮะใช่ด้วยแล้วคุณแม่ก็แชร์มานะฮะ ไม่เป็นช่วง
แชร์คุณแม่แชร์มาจากที่อื่น
ไม่มันเป็นช่วง feel หรือเปล่าแล้วคุณแม่เจออุ๊ยอันนี้ถูกใจก็แชร์อันนี้ถูกใจก็แชร์อะไรอย่างนี้อะ
โดนใจอะไรอย่างนี้ก็ ขนาดที่
หลังจากนั้นนะฮะหลังจากมีเรื่องราวเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีอีกหลายต่อหลายที่คุณแม่โพสต์มานะฮะต้องบอกว่าพอคนอ่ะเขาก็อ่ะเขาเหมือนมีปัญหากันเรื่องนี้หรือเปล่าแล้วพอโพสต์คุณแม่โพสต์อย่างเงี้ยคนก็จับจ้องได้ว่าเอ้ยอาจจะพูดไปถึงกระทบฝ่ายชายหรือเปล่านะฮะด้านคุณกวาง
อีกเยอะอีกเยอะ
AB Normal เองก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ด้วยนะฮะออกมาโพสต์ เป็นข้อคิดด้วยไหมข้อคิดเขาบอกว่ายุคสมัยนี้การจะเคารพใครสักคนอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขวันเกิดในบัตรประชาชนอีกต่อไปแล้ว เขาบอกว่าการศึกษาฐานะหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมความรู้ความสามารถและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความคิดและนิสัยสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้คนน่าเคารพนะฮะ
ใช่แล้วล่ะ
ใช่อะไร
ก็รู้แล้วว่ามวยคู่ไหน
โอ้แต่แบบโอ้โห
ปกติจะเจอแต่เรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้
โอ้โห
อันนี้เป็น ลูกเขยแม่ยาย
กับแม่ยาย ใช่ไหมความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงทางบ้านของหวานอย่างนี้มันก็แบบเจาะจงในว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรกับครอบครัวของภรรยาของแฟนหรือเปล่าเนี่ยแหละฮะก็น่าจะมีจริงๆเพราะนอกจากคุณแม่จะโพสต์คำคมแล้วคุณกวางก็ออกมาโพสต์ด้วยนะฮะอย่างที่บอก
ใช่